ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี สวัสดีครับ พบกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ ใน อี พี นี้ครับ ขอมาต่อเรื่องของผลของงานวิจัยต่างๆนะครับ ที่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เป็นสำคัญต่อการทำสมาธินะครับ ว่ามันส่งผลในแง่บวกต่อชีวิตมนุษย์อย่างเราๆอย่างไรบ้างนะครับ ผลการวิจัยอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือในปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ พศ สองพันห้าร้อยสิบ ดอกเตอร์ เฮอร์เบิร์ต เบนสัน ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสถาบัน Mind Body Medical Institute นะครับ ซึ่งเป็นศาสตราจารย์สอนวิชาแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย ฮาร์วาร์ด ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ได้ทำการทดลองกับ ผู้ปฏิบัติสมาธิจำนวน สามสิบหก คน ผลการวิจัยพบว่าอัตราการใช้ออกซิเจนนั้นลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราการเผาผลาญในร่างกายก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับ เมื่อร่างกายเผาผลาญน้อยลง ร่างกายก็เสื่อมน้อยลงเช่นกันนะครับ เมื่อร่างกายเสื่อมน้อยลง หน้าตาก็เลยอ่อนกว่าวัย อายุไขก็เลยยืนยาวขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจลดลงนาทีละ สาม ครั้ง หมายความว่าหัวใจก็แข็งแรงขึ้นไม่ต้องทำงานหนักเหมือนแต่ก่อน อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะบันทึกคลื่นสมองของคนที่ปฏิบัติสมาธิได้ด้วยการเอาเครื่องที่ชื่อว่า อี อี จี นะครับ ซึ่งย่อมาจาก Electroencephalograms นะครับ เป็นคลื่นที่ใช้ในการทดสอบ Neurological Test ชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือทดสอบคลื่นสมองนั่นแหละนะครับ ผมเองไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับ แต่ว่าก็พอจะนึกภาพออกว่าคลื่นสมองแล้วมันก็น่าจะมีตัวที่เข้าไป detect นะครับว่าคลื่นนี้มันทำงานอย่างไร ดอกเตอร์เบนสันเนี่ยก็เอาเครื่อง อี อี จี มาแสดงออกมาเป็นเส้นกราฟนะครับ ผลการวิจัยจากการบันทึกคลื่นสมองของผู้ปฏิบัติสมาธิเนี่ย ก็ออกมาได้ข้อสรุปว่า คนที่อยู่ในช่วงของการทำสมาธิ เรียกว่าการทำสมาธิเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดคลื่นสมองในลักษณะที่เรียกว่าคลื่นทีต้า ถ้าจำได้คลื่นทีต้าคือคลื่นของคนที่อยู่ในสภาวะที่สงบและพร้อมที่จะ พักผ่อน และเมื่อพักผ่อนแล้ว หลับนะฮะ ก็จะได้คลื่นที่เรียกว่าคลื่นเดลต้าตามมา ผลงานการวิจัยต่อไปนะครับ เป็น จากวารสารสมาคมโรคหัวใจนะครับ American Heart Association's Journal Hypertension ว่าสมาธินั้นมีผลต่อความดันโลหิตด้วยนะครับ มีคณะผู้วิจัยนะครับได้ทำการศึกษาชายหญิงชาวอเมริกันที่เป็นชาวนิโกรนะครับ กว่าร้อยคนที่มีความดันโลหิตสูงแต่ไม่ได้ทำการรักษา โดยคณะผู้วิจัยเนี่ยแบ่งคนออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกรักษาความดันโลหิตสูงด้วยวิธีการทำสมาธิ กลุ่มที่สองรักษาความดันโลหิตสูงด้วยวิธีการผ่อนคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อแล้วก็พักผ่อน แล้วก็กลุ่มที่สามครับรักษาความดันโลหิตสูงด้วยวิธีการให้ออกกำลังกาย งดบุหรี่ จำกัดแอลกอฮอล์แล้วก็ลดความอ้วน หลังจากนั้นครับใช้เวลา สาม เดือน ก็กลับมาตรวจวัดความดันของคนทั้ง สาม กลุ่มอีกครั้ง ก็ปรากฏว่ากลุ่มแรกครับความดันเลือดเฉลี่ยลดลงถึงร้อยละเจ็ดกลุ่มแรกคือกลุ่มที่รักษาเรื่องของความดันโลหิตสูงด้วยวิธีการทำสมาธิ นอกจากนี้ก็ยังลดการเป็นโรคหัวใจลงได้ถึงร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดอาการหัวใจวายลงร้อยละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยลดลงได้เพียงร้อยละสาม แล้วก็กลุ่มที่สามไม่ลดลงเลย กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่รักษาเรื่องของความดันโลหิตสูงด้วยการผ่อนคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อแล้วก็ให้พักผ่อนนะครับ ส่วนกลุ่มที่สามก็คือเรื่องของการงดบุหรี่แอลกอฮอล์แล้วก็ให้จำกัดเรื่องของความอ้วนนะครับ อีกงานวิจัยต่อมาครับ เกิดขึ้นที่วิสคอนซินนะครับที่สหรัฐอเมริกาโดยคณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเอง ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่คุณพ่อผมเองก็ไปศึกษาด้วยนะครับ ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับสมาธิแล้วก็ความสัมพันธ์ของการรักษาโรค ว่าผลการวิจัยครับพบว่าการทำสมาธินั้นมีความสัมพันธ์โดยตรงกับสมองด้านซ้าย แล้วก็ส่งผลให้เกิดสุขภาพที่ดีได้มากขึ้น โดยคณะผู้วิจัยนะครับ ได้รับอาสาสมัครนะครับเข้ามาจำนวน ยี่สิบห้า คน โดยเป็นบุคคลที่ทำงานจากที่แวดล้อมที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีสุขภาพที่ดีนะครับ ก็คือไม่ได้อยู่ในโรงงานที่จะต้องรับมลภาวะนะครับหรือทำงานกลางแจ้ง โดยในระหว่าง แปด สัปดาห์ของโปรแกรมการฝึกอบรมที่เกี่ยวกับสมาธิ บุคคลเหล่านี้ครับได้ถูกให้วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ตรวจวัดการเปลี่ยนแปลงทางไฟฟ้าในคลื่นสมองในสมอง ในตอนท้ายๆของการทดลองครับ คณะผู้วิจัยก็ได้ข้อสรุปว่าสมาธินั้นส่งผลในด้านบวกต่อทั้งสมองและก็ภูมิคุ้มกันของร่างกาย ถึงแม้ว่าจะเป็นการทำสมาธิในระยะสั้นก็ตาม โดยการทำสมาธิแสดงให้เห็นว่าผู้เข้าร่วมการทดลองนั้นมีความกังวลน้อยลง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่สมองด้านซ้ายมากขึ้น ด้านซ้ายถ้าเรารู้กันดีนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นเรื่องของการจัดการแนวคิดที่มีความเป็นโลจิกนะครับ แนวคิดในเรื่องของอมีเป็นขั้นเป็นตอน ในขณะที่สมองด้านขวาจะเป็นด้านอาร์ตนะครับ เป็นด้านจินตนาการ การทดลองครั้งนี้ครับ มีผลการทดลองที่เน้นไปที่สมองด้านซ้ายนะครับ โดยตามทฤษฎีทางการแพทย์เนี่ยสมองทางด้านซ้ายจะมีความสัมพันธ์กับความสามารถในการต่อต้านความคิดที่เป็นลบหรือความเครียด เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูนะครับ ในขณะที่เราไถฟีด Facebook ไปเรื่อยๆ บางครั้งเราเกิดความเครียดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจครับ นั่นก็เพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะบังคับสมองของเราไม่ให้คิดเรื่องของความวิตกกังวลได้ การ ใช้สมาธิเข้ามาครับมันเลยทำให้ สมองด้านซ้ายของเราเนี่ยสามารถที่จะ วิตกกังวลได้น้อยลง แล้วก็การศึกษาของคณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเนี่ยก็ได้ข้อสรุปนะฮะว่า สมองด้านซ้ายเนี่ยมันมีความสัมพันธ์โดยตรงต่อการมีสุขภาพที่ดีของมนุษย์นะครับ ดอกเตอร์เบนสันนะครับก็ยังไปร่วมมือกับดอกเตอร์เกรกจาคอบส์นะครับที่เป็นศาสตราจารย์สอนวิชารักษาโรคทางจิต ที่สถาบันแพทย์ฮาร์วาร์ดนะครับ โดยบันทึกคลื่นสมองด้วยเครื่อง อี อี จี ของคนกลุ่มหนึ่งที่เรียนวิชาสมาธิ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เรียนวิธีผ่อนคลายจากการฟังเสียงต่างๆที่เป็นเสียงที่ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายอย่างเช่นอย่างเช่น white noise เนี่ยนะครับแล้วก็ให้เวลาสามเดือน คนที่นั่งสมาธิมีคลื่นสมองทีต้ามากกว่าคนที่ฟังเฉพาะเสียงที่ทำให้เกิดความผ่อนคลาย สมองส่วนหน้าซึ่งทำหน้าที่รับแล้วก็ย่อยข้อมูลทำงานน้อยลง ใกล้ๆในระดับตอนบนของศีรษะ มีสมองส่วนกลางที่บอกเวลาแล้วก็สถานที่ สมาธิทำให้สมองส่วนนี้ทำงานน้อยลง การที่สมองส่วนกลางปิดทำให้เรารู้สึกว่าขอบเขตหายไป แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติมากขึ้น นี่คือผลการทดลองนะครับที่ทาง แพทย์ทั้งสองท่านได้สรุปออกมา ดอกเตอร์เบนสันก็ยังทำสมาธิเอ่อทำการวิจัยนะครับ กับการทำสมาธิซึ่งมีผลต่อระบบเลือดในสมองนะครับ โดยการนำเอาชาวซิกมาทดสอบนะครับชาวซิก กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ทำสมาธิมาเป็นเวลายาวนานนะครับเรียกว่ามีฝีมือมี ประสบการณ์ในการทำสมาธิมามากพอสมควร ก็ใน งานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าสูงขนาดที่ว่าขนาดเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมีเสียงการทำงานของเครื่องดังขึ้นนะครับถ้าใครเคยทำ เอ็ม อาร์ ไอ จะรู้ว่าเสียงมันดังมากๆเลยครับดังถึงขนาดที่ต้องใช้ที่อุดหูเนี่ยผมเคยเข้าไปเราเรียกมุดอุโมงค์ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยนะครับ ก่อนจะเข้าไปเนี่ย ผู้ ผู้ที่เขาดูแลเนี่ยเขายื่นไอ้ที่อุดหูมาให้ก่อนเขาบอกว่าต้องอุดหูไว้เพราะเสียงมันดังมากๆกลุ่มชาวซิกที่มีความเชี่ยวชาญทางการทำสมาธิเนี่ย มีสมาธิสูงถึงขนาดที่ว่าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ทำงานเนี่ยก็ยังนั่งสมาธิได้ปกติไม่มีท่าทีสะดุ้งสะเทือนอะไรแต่อย่างไรเลยนะครับ ก็แล้วก็เมื่อวัดนะฮะเลือดในสมองเนี่ยผลการวิจัยพบว่าเลือดในสมอง ไหลเวียนได้ดีนะครับทำให้การ ในสมองในส่วนนี้เนี่ยช่วยทำให้การแสดงอารมณ์นะครับการจดจำแล้วก็การควบคุมการเต้นของหัวใจแล้วก็ลมหายลมหายใจให้เป็นปกติ รวมทั้งการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยทำได้ดีขึ้นไปด้วย อีกผลงานวิจัยหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ ด็อกเตอร์ริชาร์ด เดวิสันนะครับ เป็นนักวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน นะครับ ก็ทำการวิจัยต่อสมาธิที่มีต่อสมองทั้งสองซีกนะครับ แล้วก็พบว่าการทำสมาธินะครับ เปลี่ยนการทำงานในคอร์เทกซ์บริเวณก่อนถึงสมองส่วนหน้า จาก ซีกขวามาซีกซ้ายนะครับ จะพบว่าคนที่นั่งสมาธิเป็นประจำ สมองจะเปลี่ยนจากความคิดที่ว่าจะสู้ดีหรือหนีดี มาเป็นยอมรับแล้วก็เข้าใจในสถานการณ์ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ตนเองรู้สึกพอใจ ในสถานะของตนเองมากขึ้น แล้วก็ยังมีงานผลงานวิจัยอีกหลากหลายมากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำสมาธิ ซึ่งถ้าส่วนตัวผม อย่างที่ผมได้เรียนไปตั้งแต่ตอนต้น อี พี นะครับ ซึ่งนี่ก็เล่าเรื่องของการทำสมาธิแล้วก็งานวิจัยต่างๆมา สาม อี พี เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรเลยทีเดียวที่ผมพยายามทำให้ได้บ่อยๆนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในบางวันที่ กิจกรรมมันมากมาย แล้วก็ต้องพบเจอผู้คนหลากหลาย หรือว่ารับข่าวสารมากมายเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความเครียด แล้วก็ตั้งข้อสงสัยกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ หรือสิ่งที่ตนเองจะต้องพบเจออยู่ว่าทำไม เพราะอะไร แล้วด้วยเหตุใด แต่การทำสมาธิครับ มันช่วยทำให้ ผมเองสามารถที่จะจะเรียกว่าปิดกั้นก็ได้นะครับ สิ่งที่เป็นแง่ลบ สิ่งที่มันไม่มีความจำเป็น หรือเข้ามาแล้วก็ทำให้เราเกิดความคิดวิตกกังวล ได้ค่อนข้างดี ก็สำหรับคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าการทำสมาธิอาจจะบางท่านก็อาจจะฝึกสมาธิมาเป็นอย่างดีนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยทดลองนะครับ ผมก็อยากสนับสนุนให้ทดลองดู แล้วก็การนั่งสมาธิมันไม่ใช่ว่านานๆปีหนึ่งไปนั่งสักครั้งเดียว แล้วก็นั่งเยอะๆไปเลยเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย ผมว่าสู้ถ้าเราสามารถที่จะทำทุกวันหรือทำให้มันบ่อยๆได้ เอาแค่วันละ ห้านาทีหรือไม่ถึงห้านาที สองถึงสาม นาทีได้ก็ยังดีเนี่ย ผมว่าดีกว่า การที่ทั้งปีกะว่าไปโป้งเดียวเลย เจ็ด วันนั่งทำสมาธิเนี่ย ผมว่าแบบนั้นบางทีอาจจะเครียดนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาทั้งปีเนี่ย สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบสี่ วันเนี่ยเจอเรื่องมาตั้งเยอะแยะเนี่ย มันในแต่ละวันถ้าเกิดมันก็คงจะดี ถ้าเกิดเรามีช่วงเวลาที่ทำให้คลื่นสมองของเราเนี่ยมันราบเรียบมากขึ้น ทำให้เราสามารถที่จะยอมรับนะครับ แล้วก็เข้าใจในสถานการณ์หรือสิ่งต่างๆที่เรากำลังเจออยู่ได้ดีขึ้น เป็นวิธีง่ายๆเลยครับ ที่ทำให้เราสามารถมีความสุข อาจจะไม่ต้องเป็นความสุขแบบแฮปปี้สุดๆนะครับ แต่อย่างน้อยมันสงบ ความสงบนั่นก็คือยอดที่ดีที่สุดของความสุขแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี